อ่าสวัสดีครับ สวัสดี อันนี้ผมมาทำกลองครับ ที่วัดไผ่โรงวัว สุพรรณบุรีครับ จังหวัดสุพรรณ อันนี้เป็นหนังแท้นะครับผม หนังแท้ครับ ของแท้เลยครับ ทำสองลูกครับผม ถ้าวัดไหนสนใจก็ติดต่อได้ครับ บริการซ่อมถึงที่วัดครับ อันนี้มาทำที่วัดเลยครับ เป็นวัด อันนี้เขาใช้ทำแบบเดิมครับ ทาสีให้ใหม่ครับผม เป็นหนังแท้
สีมันเปื่อยเลย
ตัวนี้ ทาสีให้พร้อม อันนี้เป็นหนังแท้ครับถัดมา ไม่ใช่หนังเทียมนะครับผม ครับรีวิวงาน มาทำถึงที่วัดเลยครับ ถ้าวัดไหนสนใจจะเปลี่ยนหนังกองหนังกองขาด ก็ติดต่อสอบถามช่างได้ครับ ราคาเป็นกันเอง บริการซ่อมถึงที่วัดครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ